ครบรอบพอดีเลยครับ แม่น
ใช่
ลูกไข่
ลูกสีแก้วเลยเนี่ยสีแก้ว
สีแก้วเลย
สีแก้วเลย
สีแก้ว
เออ
แก้ว
สีแก้ว
ลูกไอ้แดงลูกไอ้แดง
ลูกไอ้แดงลูกไอ้แดง
ลูกไอ้แดง
เนี่ยบ้านอยู่เนี่ยบ้านอยู่มุม
ลูกแม่แพง
ลูกแม่แพงสีแก้ว
ที่บอกทำอยู่พิพิธภัณฑ์แหละใช่ไหม
เออไอ้แดง
ไอ้แดงเนี่ยพ่อเขาเลย
เป็นผู้ใหญ่บ้านตอนเนี้ย
หลังมาต้องเรียกผู้ใหญ่
ครับไม่เป็นไรครับ
ผู้ใหญ่
ถ่ายวิดีโอ
ได้จ้า
แต่ก็จะดูบดี
ดูดีจ้า
ถ่ายทั้งหลังนะ
แมน
เบื้องหลัง
โอ้ยนาเหี่ยวแห้งเหี่ยวประเทศไปไทยใกล้เนาะ
มันจะได้บนนอกเงินขาดรถเนี่ยอันอาไปหาคนคือรถเด้อได้แล้วไปคนสองคนเออก็แบกได้ไปขอนแก่นมาวันจันทร์นะ ไปได้บ่ ถ้าติดมันเอาแล้วมีอีก
เอาลงให้ FC นะ FC หลายแล้วดิ
บ้านเชียงประชาเชียงชื่น
นี่ไออุทิศครับ อาจารย์ปองนะครับ ตามธรรมชาติรถครับ ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ ตามธรรมชาติ ถ่ายวิดีโอครับ
บอกเลยไปเลยแบบไป
ครับ
โอ้โอ้โอ้ห้ามตายห้ามตายแล้ว
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม
รมณีสิกขาปะทังสมา ทิยามิ มุสา มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทิยา
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีลังวิโส ทะเย
สาธุอามะพันเต สาธุสาธุโอกาสะสาธุโนพันเตธัมมสังฆ
ลำดับจากนี้ไป จะเป็นการมอบเงินของหน่วยงานต่างๆ เพื่อเป็นการร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่บัวบันญาติสังกัดผู้วายชนนะครับ ได้ ดูแลความเรียบร้อยนะครับเรียนเชิญตัวแทนเจ้าภาพ คุณแม่มา ทำพิธีอะไรนะครับ คุณลุงวิสัยญาติสังกัดลุงใหญ่ มาแล้วนะครับตรีตำบลบ้านเชียง นางมิ่งเมืองบุรินนิตรองนายกเทศมนตรีประชะและก็คุณหมอดวงใจโฮมป่าและคณะเรียนเชิญครับมอบเงินร่วมทำบุญกับเจ้าภาพ ขอบคุณมากครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญตัวแทนวิสาหกิจท่องเที่ยวโดยชุมชนหมู่ 13 นะครับความสำคัญตรงนี้ก็เลยได้ทำบุญอุทิศให้กับท่านนะครับ จากเรียนเชิญโรงเรียนบ้านเชียงประชาเชิญเชิดครับ เรียนเชิญเลยครับ หน่วยงานต่อไปครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเชียง เรียนเชิญครับ คุณหมอปริชาติบุญศรีแก้วทำหน้าที่แทนผอ.จันโฮมป่าก็แล้วกันนะครับ ต่อไปเรียนเชิญตัวแทนศูนย์กู้ชีพเทศบาลตำบลบ้านเชียง คุณพ่อสำริดสาริโทเรียนเชิญครับ ต่อไปเรียนเชิญคุณพ่อพิจิตร และลำดับสุดท้ายเรียนเชิญ ตัวแทนพิพิธภัณฑ์ไทยพวนบ้านเชียงครับรับมอบจากทางเจ้าภาพครับ ต่อจากมูลที่รวมใจไทยบ้านเชียงโดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์ไทยพวนนี้คุณแม่นิพากรกลางพรมนะครับ เป็นตัวแทนครับ
วิดีโอ วิดีโอ 5 วิ
คุณประนอม กวางทอง เรียนเชิญเลยครับ มีคุณพ่อสมศักดิ์ คำจันทราช รองประธานสภา คุณหนูพัฒน์ กวางทอง ถ้าได้ยินชื่อแล้วเรียนเชิญเลยนะครับ คุณยอดชาย มงคุณคำชาว คุณชารินี มงคุณคำชาว คุณมงคล ญาติสังกัด คุณสมใจ ญาติสังกัด คุณปรัฐกร จันทาคำ คุณครูนพวรรณ จันทาคำ คุณวีรศักดิ์ ญาติสังกัด คุณพิทักษ์ ญาติสังกัด เรียนเชิญเลยครับ บางท่านอาจจะนั่งอยู่ไกลนิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับ รอเวลา เพื่อให้ญาติพี่น้องได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญถึงคุณแม่บัวบัน ญาติสังกัดของเรานะครับ ชุดต่อไปครับ เรียนเชิญ คุณ
ตามเลย
ราบนิมนต์ครับ
ไปย่างตามเลย
ขึ้นตาม เขาจะขึ้นลงทางไหน ให้ขึ้น ให้ลงด้าน
พระอธิการวรวุฒิ มหาปัญโญ เจ้าวาดวัดป่าเลไลบ้านเชียง และพระอาจารย์บุญตา วัดสามัคคีธรรม อำเภอบ้านดุง อุดรธานี เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ
ไปอยู่นำคุณสถิต ลืมหน้าลืมหลังแน่ จะอาย
แล้วไปเข้าคิดบ่
เป็นหยังดอก
มาที่เฮากับวัด
กราบนิมนต์พระมหาประสิทธิ์โชติปัญโย พระอธิการประวัติประสันโน เจ้าวาด วัดเกตแก้วโพธิธรรมเป็นองค์พินาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
กลางที่บ้านบางพัน สัมปทานก็ สูงเกิน นะก็เลย ดี จะไปใส่พุ่งลงรถ แต่ว่าเป็นงานของคนนี้
ท่านผู้เกียรติครับหลังจากที่ท่านประธานในพิธีได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลและก็ประกอบพิธีประชุมเพลิงเสร็จแล้ว พิธีกรก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ จากนั้นก็ขอเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับ ต่อจากพระคุณเจ้านะครับ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อย ในการขึ้นลงบันไดในการไปวางดอกไม้จันทร์เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้เข้าแถวด้านหน้าบันไดที่เพื่อรับของที่ระลึกจากทางเจ้าภาพนะครับ อย่างไรก็ตามในครั้งนี้นั้นนะครับทางเจ้าภาพก็ฝากพิธีกรมาว่าต้องกราบขอบพระคุณญาติพี่น้องไปชุมอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศก็ตามนะครับที่ได้ให้เกียรติเสียสละเวลามาร่วมงานในครั้งนี้หลายท่านหลายคนก็ได้มาร่วมงานสวดพระอภิธรรมที่บ้านเจ้าภาพใน 2-3 วันที่ผ่านมาหลายท่านหลายคนก็มาในวันฌาปนกิจอุทิศส่วนกุศลกับท่านโดยตรงในวันนี้ด้วย ก็ขอให้บุญกุศลที่เราทุกท่านคณะเจ้าภาพได้อุทิศให้กับคุณแม่บัวบานญาติสังกัดที่วายชน ได้สู่ก็เดินทางกลับบ้าน ของตัวเองด้วยความปลอดภัยโดยทั่วหน้ากันนะครับผมนายไมตรี จันทิมากรรมการมูลนิธิรวมน้ำใจไทยบ้านเชียงพิธีกรในวันนี้หากแม้ว่ามีส่วนใดขาดตกบกพร่องประการใด เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่บัวบานญาติสังกัดที่วายชนเป็นลำดับถัดไปกราบนิมนต์ครับ
หยิบเหรียญน้ำเหรียญเจ้าค่ะพระคุณเจ้า
ภะคะวะโต ธัมมา กตเม ธัมมากุศลา สมิงสมัยกามาวจรังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโตมนัสสะตปัญญาสัมปยุตตังอุปารมณังวาสัทธารมณังวาคันธารมณังวา สารมณังวาโพธาภารมณัง
เอาประจำเลยเอา
นังวาลัม
เอามาดิ
นังวายังยังวาปนันนัง
เอา แม่จ้ะ
สมิงสมัย
ละลายมาดิ
ปาโสโหติอเวเกโกโหติเยวะปนัตังมิงสโมปันนา โร ธัมมาวิเมธัมมากุลลาปัญจขันธารูปาคันตุตังวาปะหิทังวาโอ นาลิตังวาสุขุมังวา อาภะนิตังวายังดุเรวาสันติ วา เทตัง
พ่อแม่คืออยู่ทั้งไทยแท้
มา
วางที่เดิมครับวางที่เดิมเลย
ก็ เยอะมากเปล่าป้าเกินเยอะมาก เยอะเลยเหรอ เยอะเลย
มาต่อมา ไม่ให้วางไม่ให้ต่อกัน อ้าวเข้าไปเอาไหมไป ไปเลยเข้าไป
เหยียบตู้เย็นพอดี แล้วก็ถอดตู้เย็นพอดี
ห้ามลดหัวเด้อ
ได้ได้ครับ แม่
เอาแม่เข้ามาเข้ามา
ครับ วาง
วางเลย วางดอกไม้จันทน์ก่อนนะวางไว้
เวลาได้ไปตู้เด้อเวลา สามตัวเต็มๆนั่นไปตู้เคยละ
ถ้าอยากเบิ่งวิดีโอไป YouTube เด้อผู้ใหญ่สุรเชษฐ์บัญเชียง
นี่โอเคโอเคเดี๋ยว โฆษณาให้
ไป search หา
อย่ารับต่อกันนะ อย่ารับต่ออย่ารับต่อกันนะ รดน้ำยายแล้ววางไว้นะ
หอม เปลี่ยน
ตัว ให้ทวดมาเป็นสวรรค์ไปขึ้นสวรรค์ อย่ารับต่อมือนะลูกให้พี่วาง
โอ้ เพื่อนหลานสาวเนี่ยตัว โอ้ นี่ ดูยายทวดนอนหลับเลย
อันนี้ต้นหัว
พี่มีนานะ พี่มีนานะ
ครับ
ต้องสอดเม็ดไหมสอดไม่สอดบ่สอดบ่เห็นหน้า
ครับ โอเคครับ
ร้องเพลงอ่ะร้อง
ยิ้มให้กัน
ยิ้มให้กันนั้นอย่าดียิ้มอีกทีจะได้ไหม ยิ้มอีกหน่อยยิ้มมาใหม่ชื่นหัวใจเมื่อได้เห็นเธอ
<laughs> ตบมือ โอ้ร้องเพลงเก่งนะยายนะ
เนื้อสัตว์เสือไทยเป็นสาลัดไทยสุขเฉือนอยู่ดังโลงคงไว้ได้ทั้งมวลโดยเสล้วนไม้หลักสามัคคีไทยนี่หลักสงบแต่ซึ่งโลกในขาดเอกราชจะไม่ใครใครคนทีตลาดเลือนทุกอย่างสาฟีเรื่องเกษตรกรยังใจสโย